สวัสดีครับ ทู เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอ เก้า ข้อ ผลักดันให้หงแดงลิเวอร์พูลคัมแบ็กในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับ เก้า ข้อนั้นมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเหตุผลเหล่านั้นกัน ซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะกูรูลูกหนังนักวิเคราะห์นะฮะร้านผู้ถูกกฎหมายที่อังกฤษสื่ออังกฤษแทบทุกสำนักเลย เริ่มให้ความเชื่อมั่นในตัวของหงแดง มากกว่าเดิมแล้วด้วยนะครับ หลังจากที่ ก่อนเริ่มต้นซีซั่นหงแดงเนี่ยอยู่ประมาณสักอันดับ สาม อันดับ สี่ เต็ง สาม เต็ง สี่ ประมาณนี้ แต่ในเวลานี้นะครับ ผ่านพ้นไป ห้า เกมแรก หงแดงขยับตัวเองขึ้นมาเป็นเต็ง สอง เทียบเคียงกับอาร์เซนอลตามหลังทีมเดียวคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป วิเคราะห์กันในประเด็นนี้ฟังกันจบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนนะครับ ชื่นชอบในแนวทางนี้ แนวทางการวิเคราะห์วิจารณ์ตรงไปตรงมาแบบนี้ ช่วยกัน support ช่องทางของอีกานะครับ ekachannel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ ยินดีสำหรับ Special Thanks Special Chat ด้วยนะครับอ่ะไปดูกันข้อแรกครับลิเวอร์พูลออกสตาร์ทได้ดีกว่าซีซั่นที่แล้ว อันนี้คือเรื่องที่ชัดเจนครับ ห้า เกมแรกหงแดงเก็บไป สิบสาม แต้ม ทำหล่นไป สอง คะแนน เกิดขึ้นในเกมแรกที่เจอเชลซี นอกนั้นพวกเขากินเรียบ ทั้งๆที่ เกมเยือนคือปัญหาของลิเวอร์พูลนะครับ แต่ก็เริ่มเก็บแต้มแบบเป็นกอบเป็นกำ แล้วในเวลานี้ครับ มีเพียงแค่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ และอาร์เซนอล สองทีมเท่านั้นนะครับ ที่เก็บแต้มเก็บคะแนนได้มากกว่าหงแดง ในรอบปีปฏิทิน สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยที่หงแดงเก็บไป ห้าสิบสอง แต้ม จากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด เกม และลูกทีมของ เจ เค เจอร์เกนคล็อป ทำสถิติไม่แพ้ในเกมลีกมาแล้ว สิบหก เกมนะครับ แบ่งเป็นชนะ สิบเอ็ด และเสมอ ห้า ข้อที่ สอง ความกระชับในเกมการเล่นดูดีขึ้น รวมถึงแนวรุกที่สามารถฝากความหวังเอาไว้ได้ครับ ตลอดทั้ง ห้า เกมที่ผ่านมานะครับ รูปแบบการเล่นของลิเวอร์พูลฮะ ยังคงดูแบบเอ้ยยังไม่เนียนนะ ยังไม่ได้ perfect นะ มันมีอะไรบางอย่างที่ต้องแก้ไขปรับปรุงกันต่อนะ แต่ถ้าลงลึกในรายละเอียดเราจะเห็นได้ว่า หงแดงเนี่ย พวกเขาจะมีเกมแดนกลางที่ดูดีขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วอย่างเห็นได้ชัด เกมแดนกลางมีการปรับแก้ ลดทอนความผิดพลาด แล้วเติมเต็มจากผู้เล่นหน้าใหม่ๆที่สามารถปรับตัวได้เร็วมากรวมถึงบรรดาผู้เล่นสำรอง ก็มีให้เลือกมีออปชั่นเสริมหลากหลายมากขึ้น ในขณะเดียวกันครับแนวรุก อันเป็นจุดเด่นของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดก็ยังคงเป็นกำลังหลักให้กับทีมยังทำได้ดีครับมีเพียงแค่นัดเปิดสนามนัดเดียวเท่านั้น ที่ยิงได้แค่ประตูเดียว นอกนั้นตัวรุกของลิเวอร์พูลครับไม่ว่าจะเป็นโมซาลาห์ โคดี้กักโปเดวินนูนเยสหลุยส์ดิอาส ดิโกโชตานะครับก็พยายามรวมพลังกันผลิตสกอร์กันอย่างต่อเนื่อง นั่นคือข้อที่สอง ทีนี้มาดูข้อที่สามนะครับเกมรับอาจจะดูเหมือนว่ามีปัญหาอยู่ก็จริงแต่ก็ต้องถือได้ว่าหลังบ้านของหงแดงนั้นดูดีกว่าหลายๆทีมนะครับ โอเคการจัดระเบียบเกมรับตามจุดต่างๆยังมีช่องว่างให้เห็นยังมีข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไข อันนี้คือเรื่องจริง ความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในห้าเกมแรกเนี่ยส่วนใหญ่ จะเป็นความผิดพลาดส่วนบุคคล นั่นคือสิ่งจำเป็นที่เจอร์เก้นคล็อปทีมงาน จะต้องช่วยกันขจัด ให้ออกจากทีมให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าอย่าลืมฮะ เกมรับที่ดีจะทำให้คุณเป็นแชมป์นี่คือสิ่งที่คุณมองข้ามไม่ได้ และประตูส่วนใหญ่ที่ผ่านมา จุดเริ่มต้นก็มาจาก การผิดพลาดส่วนบุคคล และเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทีมเสียประตูง่ายเกินไปหน่อยครับ อย่างไรก็ดีครับ มีแค่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่เสียประตูน้อยกว่าหงแดงลิเวอร์พูล จากจำนวนห้าเกมที่ลงเล่นครับโดยที่เรือใบสีฟ้าเสียไปสามลูก หงแดงเสียไปสี่เม็ดแม้ว่าหงแดงนะครับอาจจะเก็บคลีนชีทได้แค่ครั้งเดียว แต่เกมที่เหลือนั้นพวกเขาไม่เคยเสียประตูเกินหนึ่งลูกครับ เริ่มที่จะเห็นสัญญาณที่ดีแล้วใช่ไหม ดังนั้น เจอร์เก้นคล็อปทีมงานยังพอมีเวลานะครับในการที่จะปรับปรุงแก้ไข ปัญหาเรื่องของหลังบ้านทีนี้มาดูข้อที่สี่กันครับการเติมความสดของบรรดาเด็กหนุ่มพลังห้าวครับ อย่างที่บอกครับบางครั้ง ทีมฟุตบอลจำเป็นที่ต้องมีนักเตะประเภทเหล่านั้น นักเตะประเภทเด็กหนุ่มไฟแรงเด็กที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองเด็กที่เข้ามาเติมเต็มในเรื่องของความกระตือรือร้น ความมีชีวิตชีวาให้กับทีมซึ่งในแต่ละจุดเนี่ยลิเวอร์พูลก็จะมีเด็กเหล่านั้นอ่ะอย่างข้างหน้าก็จะมีเบนโดกตรงกลางก็จะมีสเตฟานไบเซติชยังมีฮาวิเอเลียตยังมีเคอร์ติสโจนรวมถึงกองหลังที่แรกๆเนี่ยจะเป็นใครวะที่จะเข้ามาเติมเต็มใน part เหล่านั้น แต่ซีซั่นนี้มีแล้วนะครับ นั่นคือเจโรคอนซาเจโรคอนซากองหลังวัย ยี่สิบ ปีนะครับ กำลังแสดงให้เห็นถึงว่าเขาเองสามารถที่จะเป็นอนาคตในการลงสนามให้กับหงแดงได้ แล้วก็มีสิทธิ์ไปได้ไกลในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก ในเวลาที่มีนักเตะบางคนกำลังโรยรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น โฟกิฟันไดรวมถึงเชลมาติปนะฮะนั่นคือสัญญาณบวกที่เห็น จากบรรดาเด็กหนุ่ม อายุอย่างน้อยๆนะครับ ทีนี้ไปดูข้อที่ ห้า ครับ การขยับมาเล่นตรงกลางของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลและสถิติเหล่านั้น ซึ่งมันน่าสนใจมากนะครับ ในเวลาที่ลิเวอร์พูลมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลอยู่ในทีม แล้วถูกขยับจากฟูลแบ็กมายืนเป็นกองกลาง ส่วนใหญ่แล้วนะครับ หงแดงจะทำได้ดีโดยตลอด การขยับมาเล่นตรงกลางของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลทำให้เกมแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยมีความกระชับ มีความ หนาแน่น มีความแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม เปรียบเสมือนเป็นกองกลางตัวพิเศษ ที่ได้เข้ามาช่วย support ในหลาย ๆ ด้านในแผงมิดฟิลด์ของทีม แล้วเมื่อตอนที่มีเทรนต์เป็นผู้เล่นกองกลางตัวพิเศษนะครับ สถิติต่างๆมันเกิดขึ้นครับ และเป็นสัญญาณบวกด้วยลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นทีมแพ้ยาก กลายเป็นทีมที่ไม่แพ้ใครยาวนานในพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับจำนวน สิบห้า เกม และนับตั้งแต่ที่คล็อปหยิบยื่นโอกาสให้เทรนต์ มาเล่นเป็นกองกลางไฮบริด เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาจาก สิบห้า เกมนะครับ หงแดงสามารถเก็บแต้มได้มากถึง สามสิบเจ็ด แต้ม มีเพียงแค่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเดียวเท่านั้นที่ทำได้ดีกว่าในช่วงเวลาเดียวกันครับ โดยที่ซิตี้ทำได้ สี่สิบ จาก สิบห้า เกม ในขณะที่ลิเวอร์พูลทำได้ สามสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งตอนนี้นะครับ ภาพที่เราได้เห็น มีโซโบ อเล็กซิส ประกอบกับเทรนต์ดูดี ยังมีอะไหล่เสริมอย่างไรอันกราเฟนแบกที่รอวันแจ้งเกิด รวมถึงวาตารุเอนโดนะครับ แล้วก็เคอร์ติสโจน ยังมีฮาวิเอเลียตไบเซติชถือว่าเป็นกลุ่มผู้เล่นที่น่าสนใจมากๆของหงแดงนะครับ ข้อที่ หก ครับ โมซาลา แม้ว่าโมซาลาในวันนี้ครับ เขาจะอายุเยอะขึ้น แต่เขาก็ยังคงเป็นกำลังสำคัญของทีม เป็นคิงโม เป็นสุดยอดบังโมของแฟนๆครับ ที่บอกเลยว่าขาดเขาก็ขาดใจได้เหมือนกัน ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วว่าบังโมมีข่าวเชื่อมโยงกับลีกซาอุครับ แล้วก็ลีกซาอุต้องการที่จะเปย์เงินค่าเหนื่อยโอ้โห เยอะมากให้กับทางบังโมรวมถึงค่าตัวที่แบบ มันก็ไม่ควรจะปฏิเสธนะครับ แต่ว่าลิเวอร์พูลเลือกที่จะปฏิเสธไป เพราะว่าเขามองว่าบังโมเนี่ยคือระดับซูเปอร์สตาร์เป็นผู้เล่นระดับ world class ที่ลิเวอร์พูลมี นอกเหนือจากฟันไดแล้วก็รวมไปถึงอลิสซงเบเกอร์ ในขณะที่บังโมเองก็ไม่ได้ต้องการย้ายต้องการที่อยู่กับทีมต่อแล้วก็ช่วยเหลือทีมต่อนะครับแล้วก็ที่สุดแล้วเราก็ได้เห็นว่าทุกวินาทีบังโมยังคงมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็ทำเพื่อทีมต่อให้เขายิงประตูไม่ได้แต่สุดท้ายบังโมก็ทำให้ทีมได้ประตูทางอ้อมนั่นคือการทำแอสซิสต์การถวายพานทองให้กับเพื่อนได้เข้าทำแทนตัวเองแม้ว่าช่วงหลังๆนะครับจำนวนประตูอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนเดิมแต่จำนวนในเรื่องของแอสซิสต์ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ถึงตรงนี้นะครับบังโมทำสถิติในการแอสซิสต์เกมเยือนไปแล้วห้าเกมติดต่อกันทำสถิติมีส่วนร่วมกันได้ประตูของลิเวอร์พูลในพรีเมียร์ลีกติดต่อกันสิบเอ็ดเกมแล้วก็กลายเป็นนักเตะแอฟริกันที่ยิงประตูและก็แอสซิสต์ได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อที่เจ็ดครับ หัวใจที่แข็งแกร่งในการกลับมาคัมแบ็กนะฮะ ถ้าเป็นซีซั่นที่แล้วนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเวลาโดนนำไปก่อนโอ้โห สติแตกกระเจิง กูไม่กลับ ออกทะเลไปแล้วไม่ยอมกลับเข้าฝั่งเป็นแบบนี้แทบจะทุกครั้งนะครับ แต่ในซีซั่นนี้ แตกต่างไปจากเดิมเป็นซีซั่นที่กลับมาได้ครับคัมแบ็กได้เก่งมากแม้ว่าจะโดนประตูนำไปก่อนหรือว่าสกอร์เป็นรอง แต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุด อย่างเกมบอร์นมัธคัมแบ็กจากการโดนนำเร็วนะฮะ แถมต้องเหลือผู้เล่นสิบคนด้วยตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบแปดเป็นต้นไปก็กลับมาได้ เกมกับนิวคาสเซิ่ล เหลือสิบคนเช่นกันแล้วก็คัมแบ็กกลับมาได้อีกเกมกับวูฟ ก็โดนนำไปก่อน และต้องเล่นในสถานการณ์ที่ยากลำบากจากการพักเบรกทีมชาติมาสอง week ซึ่งในตลอดห้าเกมในพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลนะครับคัมแบ็กพลิกแซงคู่แข่ง กลับมาได้ถึงสามเกม ทั้งหมดนี้นะครับมันคือเครื่องตอกย้ำว่าลิเวอร์พูลพร้อมสู้จนกระทั่งวินาทีสุดท้าย ซึ่งแน่นอนครับมันคือในเรื่องของหัวจิตหัวใจที่แข็งแกร่งมากกว่าซีซั่นที่แล้ว ข้อที่แปดครับทัศนคติจากผู้เล่นภายในทีมซึ่งอย่างที่บอกครับว่า ทีมฟุตบอลที่ดีก็ควรจะมีนักฟุตบอลที่ดี นะครับไม่เกี่ยงกับงานที่ได้รับมอบหมาย ทั้งในก่อนเกมและระหว่างเกมนะฮะ ต่อให้ว่าคุณจะเล่นเกมรับด้อยกว่าเล่นเกมรุก แต่เมื่อในช่วงณเวลานั้นผู้จัดการทีมต้องการคุณเล่นในจุดที่มันสำคัญมากๆคุณก็จะต้องทำหน้าที่แบบนั้นหรือว่าความรับผิดชอบให้อย่างเต็มที่ อ่าอย่างยกเคสโดมินิก โซโบสไลมานะครับในเกมที่แล้วครับเกมที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่าโดมินิก โซโบสไล เขาต้องมาเล่นในบทบาทหมายเลขหกแทนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ถูกกำหนดให้ลงไปต่ำเล่นเกมรับซึ่งเขาก็น้อมรับมันด้วยความยินดี แม้ว่าลึกๆแล้วนะครับโดมินิก โซโบสไลเนี่ยอยากจะมีส่วนร่วมในการเล่นเกมรุกมากกว่าเกมรับ แต่เมื่อทีมต้องการเขาก็เล่นมัน แล้วทรงการเล่นดูดีขึ้นเลยนะครับเพราะว่า โดมินิก โซโบสไลนั้น สามารถตัดเกมได้ สามารถสกรีนเกมรุกของฝั่งตรงข้ามได้สามารถทำให้ทีมครองบอลง่ายและก็ไม่เสียบอลง่าย คือทำให้ทีม shape เกมมันนิ่ง มันมีความละเอียดมากขึ้น ซึ่งหลังจากจบเกมโซโบสไลก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าไม่ว่าจะต้องเล่นด้วยวิธีใดไม่ว่าใครจะทำหน้าที่ตรงไหนสิ่งสำคัญที่สุดคือการทำให้ทีมได้รับผลชัยชนะ นะนั่นคือ mindset ที่ยอดเยี่ยมจากนักเตะคนคนหนึ่งรวมถึงแทบทั้งทีมของลิเวอร์พูลเป็นเช่นนั้น แทบจะมีปัญหาเลยนะครับในเรื่องของ การจัดการของทางเจนคล็อปนะฮะ ข้อสุดท้ายข้อที่เก้า แน่นอนนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เจอร์เกนคล็อปฮะ เหตุผลส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ผ่านการคว้าแชมป์มาแล้ว ทั้งในพรีเมียร์ลีกแชมเปี้ยนส์ลีก ความสำเร็จอะไรมากมายในช่วงตลอด สี่ห้า ปีหลัง ก็คือเจอร์เกนคล็อปเช่นกันนะครับซีซั่นนี้มันเป็นบทพิสูจน์งานของคล็อปเลยเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเป๋ไปเป๋มาจนกระทั่งกลับมาได้ในช่วงท้ายปลายซีซั่น ปีนี้นะครับ ทีมก็พุ่งชนกับปัญหาในเรื่องของการเสียประตูไปเร็วแต่ว่ากลับมาได้แซงกลับมาได้เนี่ยเหตุผลสำคัญเลยคือเจอร์เกนคล็อปต้องชมการแก้เกมของเขา ชมการตัดสินใจของเขา ซึ่งแน่นอนครับมันก็คือเครื่องตอกย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าเขาคือกุนซือสมองเพชร เป็นผู้อยู่เบื้องหลังผลักดันทีมทุกอย่าง และทำได้ดีอย่างน่าชื่นชมมากๆทั้งการจัดการภายใน การแก้เกมการวางแท็กติกการกำหนดบทบาทของตัวนักเตะแต่ละคนรวมถึงการเปลี่ยนตัว ซึ่งแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพและความแตกต่างของเกมได้อย่างชัดเจน แน่นอนครับคล็อปก็ยังเป็นคล็อปคล็อปก็ยังเป็นกุนซือที่เก่งมากๆและนี่คือเหตุผลที่สำคัญนะครับต่อให้ลิเวอร์พูล ต้องขายหรือว่าปล่อยนักเตะใครบางคนออกไปแต่คนที่ปล่อยไม่ได้เลยนะครับก็คือเจอร์เกนคล็อป เพราะว่าเขาคือหัวใจแห่งความสำเร็จ ที่แท้จริงของสโมสรนี้ นะครับเราต้องมาดูว่าซีซั่นนี้คล็อปจะพาลิเวอร์พูลไปถึงฝั่งฝันได้หรือไม่นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First ไปเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกาครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized.